มาขุดมันสำปะหลัง มัน 5 นาทีจ้ะ มัน 5 นาที ไปทำขนมก็ได้จ้ะ อันนี้มันจะโดนข้าว ก็เลยต้องเอาออก แล้วมันใกล้น้ำด้วย มันออกไว้ก่อน ตัดไว้ขยายพันธุ์ใหม่ นี่ก็กอหนึ่ง สวยๆ ตัดเลย ให้ขัดมันขาด จะได้ไปอันนี้ เอาออกไว้ก่อน ไปทำ ตัดเลย มันโดนต้นข้าว <laughs> ต้องเอาออก ต้นข้าว เหลืออยู่นี่ เราขยายพันธุ์ ตัดเอาหมดนั่นแหละ ยังไม่โต แต่เอาออกให้หมด เพราะมันโดนข้าว ต้นข้าว ใบก็ไปให้ปลากินเป็นอาหารอีก ส่วนลำต้นก็จะขยายพันธุ์ไปตัด น่ะ ได้แล้ว ไม่กี่ต้นหรอก แต่เอามาขยายพันธุ์ สิเอาใบมันสำปะหลังไปให้ปลากิน ปลากินดีดีเด้พี่น้องนี่ ใบมันสำปะหลัง เดี๋ยวไปให้ปลากิน เขามัก สวบกบกบกบเลยตัวนี้ มันสำปะหลัง ส่วนลำตรงนี้สิไปขยายพันธุ์พี่น้องเนี่ย ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน แล้วบัดนี้เฮาก็เอาไปเสียบ เสียบดินไว้ ตามคันนาก็ได้ ตามคู เฮ็ดเป็นคูเล็กๆ เฮาก็ปลูกได้ ขยายไว้ เฮ็ดขนม นี่ก็เอาไปเฮ็ดขนมล่ะพี่น้อง เอาหัวมันสำปะหลังไปเฮ็ดขนมจ้ะ อันนี้ก็สิเอาไปให้ปลาใบนี่ ได้กินทุกส่วนเลย ได้ใช้งานทุกส่วน